เอาละสิครับคุณผู้ชมก็เรียกด้วยว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกลับมาคืนชีพอีกครั้งของจู๊ดเบลสุนทรัพย์ครับดาวเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษที่ต้องขยับตัวเองนะครับเพื่อไปหาโอกาสกับทีมในลีก 3 ของสเปนซึ่งล่าสุดก็ได้รับการยืนยันการันตีนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ยมีโอกาสประเดิมสนามครับมาติดตามภาพรวมและก็บทวิเคราะห์ของจู๊ดเบลว่าจะกลับมาคืนชีพในเส้นทางฟุตบอลได้หรือไม่มาติดตามกันนะครับพร้อมสถานการณ์อาเซียนอัปเดตทั้งกรณีที่อินโดครับออกมาชื่นชมแล้วก็บอกว่าไทยเนี่ยทำไว้ดีมากในเจลีกนะครับจนทำให้แข้งอินโดที่จะย้ายไปเล่นต่อไปเนี่ยนะครับต้องมีมาตรฐานที่สูงมากๆเลยทีเดียวรวมไปถึงนะครับประเด็นที่สื่อเวียดนามตีข่าวว่าฟีฟ่าเนี่ยทำให้ไทยแซงพวกเขาไปอีกหนึ่ง step แซงเรื่องอะไรมาดูกันแล้วก็มาปิดท้ายกันที่สถานการณ์เบื้องหน้าเบื้องหลังเอฟเฟกไทยลีกนะครับใน matchday ที่ 21 กันนะครับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ
พี่น้องบอลไทย
เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ากลายเป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองไปในทันทีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นเรื่องของกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับอย่างจู๊ดเบลสุนทรัพย์ที่ณปัจจุบันเนี่ยวัย 21 ปีแล้ว แล้วก็อย่างที่เรารู้เราทราบนะครับว่าตัวของจู๊ดเบลเนี่ยได้ถูกต้นสังกัดในลีกา 2 ของสเปนอย่างคอนโดบานะครับส่งตัวไปให้กับทีมอย่างแอตเลติโกซานลูเกโนไปใช้งาน ซึ่งถือเป็นลีกระดับ 3 ของสเปนด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนะครับคือต้องเล่าแบบนี้ว่าจู๊ดเบลเนี่ยตั้งแต่ย้ายจากลีกเมืองผู้ดีมาเล่นกับคอนโดบาเนี่ยนะครับโอกาสของเจ้าตัวไม่เยอะสักเท่าไหร่ได้ลงไป 8 นัดเนี่ยยิงได้ประตูเดียวเท่านั้น ทำให้จู๊ดเบลซึ่งอยู่ในวัยที่กำลังจะเปลี่ยนจากดาวรุ่งเป็นนักเตะผู้ใหญ่นะครับจะต้องมีโอกาสแล้วก็พัฒนาฝีเท้าขัดเกลาตัวเองเนาะซึ่งล่าสุดนะครับก็ต้องบอกแบบตรงๆว่าจู๊ดเบลเนี่ยมีโอกาสที่จะคืนชีพมากๆเลยนะครับเพราะว่าแค่เกมแรกที่ย้ายมานะครับต้นสังกัดอย่างแอตเลติโกซานลูเกโนนะครับก็ส่งเจ้าตัวลงสนามเลยครับโดยพบกับเรอัลมาดริดกาสเตยาซึ่งเป็นทีมสำรองของสโมสรเรอัลมาดริดนะครับที่มีกุนซือ ซึ่งผมว่าคนไทยน่าจะรู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีก็คือราอูลกอนซาเลสนะ ซึ่งการประเดิมสนามในครั้งนี้มีรายงานออกมานะครับว่าตัวของจู๊ดเบลซุนซับนะครับได้ ลงเล่นทั้งสิ้น ประมาณ 68 นาทีนะครับก่อนที่ต้นสังกัดของจู๊ดเบลเนี่ยจะเป็นฝ่ายแพ้ให้กับทางเรอัลมาดริดไป2-0 เรื่องนี้น่าสนใจนะผมวิเคราะห์แบบตรงๆทั้งสโมสรที่จู๊ดเบลไปเล่นนะครับแล้วก็โอกาสในการลงสนามเนี่ยผมดูแล้วน่าจะเพิ่มมากยิ่งขึ้นแหละนะครับเพราะว่า ต้นสังกัดอย่างซาลูเกโนก็เป็นทีมท้ายตารางเนาะประกอบกับตัวของจู๊ดเบลเนี่ยผมว่า แกยังต้องใช้เวลาในการปรับตัวอีกสักระยะหนึ่งนะครับบอลอังกฤษกับสเปนต่างกันแบบสุดขั้วเลยทีเดียวล่ะ ซึ่งนะครับในฐานะที่โอ้โหจู๊ดเบลก็มีความเป็นลูกครึ่งไทยนะและตอนนี้ก็ผมบอกได้เลยว่าเส้นทางการค้าแข่งของเจ้าตัวเนี่ย กำลังกลายเป็นที่จับตามองนะครับวิเคราะห์กันแบบนี้ให้เจ้าตัวได้ลงสนามบ่อยๆนะครับผลิตผลงานเดี๋ยวยิงประตู ได้อย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่นะครับเหมือนสมัยเป็นดาวรุ่งเนี่ยโอกาสก็น่าจะเพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นแหละนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะสำหรับนักเตะไทยหรือว่าเป็นลูกครึ่งอะไรเงี้ยที่มีความผูกพันกับคนไทยแหละนะมีข่าวตลอดอยู่แล้วนะครับกลับมาคืนชีพแบบนี้นะครับก็มาจับตาดูแล้วกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมจากกรณีของจู๊ดเบลครับมาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ก็น่าสนใจนะครับล่าสุดเนี่ยสื่ออินโดนีเซียเนี่ยว้าวสุดๆกับนักเตะของพวกเขานะครับที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมกำลังพูดถึงแซนดี้วอชกองหลังทีมชาติอินโดนีเซียนะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าจะย้ายมาเล่นในศึกเจลีกของญี่ปุ่นและก็มีโอกาสสูงว่าจะเป็นโยโกฮาม่าเอฟมารินอสล่าสุดทางฝั่งของญี่ปุ่นก็ยืนยันการันตีนะครับว่าดาวเตะอินโดนีเซียรายนี้นะครับจะไปเล่นในลีกของญี่ปุ่นกับโยโกฮาม่า FC แน่นอนนะครับซึ่งก็อย่างที่เรารู้เราทราบตัวของแซนดี้วอชเนี่ย ถ้าถามว่าเป็นนักเตะอาเซียนไหมก็คงจะไม่ใช่นะเพราะแกเนี่ยออกแนวเป็นนักเตะลูกครึ่งนะครับมากกว่านะซึ่งไปเล่นในลีกยุโรปมาโดยตลอดไม่เคยสัมผัสลีกจากเอเชียเลยนะครับซึ่งเรื่องนี้น่าสนใจตรงที่ทางอินโดนีเซียเองก็ออกมายกย่องนะครับพูดถึงแข้งไทยที่ไปเล่นในเจลีกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของธีราทรบุญมาทันธีราทรบุญมาทันเนี่ย ถ้าเปรียบกันแบบตรงๆก็คือเหมือนเป็นรุ่นพี่ของแซนดี้วอชนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยโอ้โห ไปเล่นนะครับกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตั้งแต่ฤดูกาล 2019 ถึง 2021 แล้วก็สร้างผลงานระดับ masterpiece นะครับไม่ว่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยเป็นนักเตะจากอาเซียนคนแรกนะครับที่มาเล่นให้กับทีมทีมนี้ แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับโกอุ้มเนี่ยยังคว้าแชมป์เจลีกนะครับซึ่งก็เป็นนักเตะคนแรกจากย่านอาเซียนที่ทำได้นะครับผลงานนะครับ 94 นัดทำ 4 ประตูนะครับช่วยให้สโมสรเนี่ยโอ้โหมีแอสซิสต์ 11 ลูกลืมไปนะครับช่วยให้สโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอส คว้าแชมป์เจลีกเนี่ยนะครับก็เป็นที่ปรากฏในฝั่งของอินโดนีเซียนะครับคำชื่นชมเหล่านี้เนี่ยมันก็ชัดเจนว่าโอ้โหไทยเนี่ยทำไว้ดีนะในเจลีกไม่ใช่แค่ธีราทรหรอกนะครับชนาธิปเอยธีรศิลป์หรืออีกหลายๆคนก็ วางมาตรฐานของนักเตะในย่านอาเซียนไว้ดีแต่สิ่งที่ผมเห็นภาพชัดก็คือเอาตรงๆนะในเคสของซันนี่วอสเนี่ยถ้าถามว่าจะภูมิใจในระดับเดียวกับที่นักเตะไทยเราทำได้ไหมเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังห่างไกลเพราะว่าเอาตรงไทยเราเป็นนักเตะจากท้องถิ่นอาเซียนจริงๆจากประเทศไทยเลยนะครับแล้วก็ไปสร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมไว้แล้วก็สร้างมาตรฐานไว้สูงอ่ะนะครับจนวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเวลาหาผู้เล่นจากอาเซียนไปเล่นเนี่ยก็มักจะ เอาตัวของอุ้มเอยชนาธิปเอยหรือธีรศิลป์เอยเนี่ยเป็นบรรทัดฐานเลยนะครับใครผ่านตรงนี้ไปได้ก็โอกาสลงสนามมีแต่ช่วงหลังมันยากมากนะครับเวียดนามนี่ก็ไม่ผ่านเลยนะครับจนกระทั่งล่าสุดเนี่ย ญี่ปุ่นก็เริ่มมาลองนะครับผู้เล่นอินโดนีเซียที่เป็นลูกครึ่งลูกเสี้ยวแล้วก็โอนสัญชาติแล้วเพราะว่านักเตะเหล่านี้นะครับส่วนใหญ่จะเล่นอยู่ในยุโรปนะครับก่อนหน้านี้ก็มีฮุบเนอร์นะครับไปชิมลางกับเซเรโซโอซาก้าแต่ก็มีการยกเลิกสัญญากันไปนะครับคราวนี้มาเป็นแซนดี้วอตสำหรับผมถามว่าเคสของแซนดี้วอต แสดงความยินดีกับอินโดไหมก็แสดงความยินดีด้วยนะครับก็เป็นนักเตะอินโดนีเซียแหละแต่ว่าถ้าถามว่าภูมิใจไหมก็ยังเฉยๆอยู่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับไม่รู้คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่ประเด็นเนื้อหาความฮือฮานะครับของการแข่งขันไทยลีกบ้านเราที่ตอนนี้โอ้โหโด่งดังเลยเพราะว่าหลังจากที่ทางฟีฟ่าเองเนี่ยนะครับออกมา พูดถึงนะครับประเทศไทยในฐานะผู้นำในการยกระดับเทคโนโลยี VAR หลังจากมีการ อัปเดตให้เป็นระบบแบบ3มิตินะครับก็โอ้โหข่าวนี้เนี่ยมันก็ถูกกระจายนะครับไปทั่วทั้งอาเซียนเลยทีเดียวนะครับแล้ว ยิ่งมีการออกมาเปิดเผยนะครับจากฟีฟ่าว่าทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและไทยลีกเนี่ยได้ก้าวไปอีกขั้นหนึ่งนะครับในการยกระดับระบบ VAR ของฟีฟ่าให้มีมาตรฐานมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะครับมันก็ยิ่งทำให้เวียดนามเนี่ยพอได้รู้ข่าวนี้แล้วมันมีระดับผู้อำนวยการ ฝ่ายชาติสมาชิกนะครับอย่างจีวานบาลาซิงแกมนะครับที่แกบอกว่าฟีฟ่าเนี่ยได้ให้การสนับสนุนและก็พยายามในการยกระดับมาตรฐานการตัดสินของไทยลีกมาเป็นเวลานานหลายปีเราเนี่ยได้ทำงานร่วมกันใกล้ชิดกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยและไทยลีกเพื่อช่วยสมาคมและไทยลีกมีคุณสมบัติที่จะนำระบบ VAR มาใช้ในการแข่งขันไทยลีกซึ่งต้องยอมรับว่านี่เป็นพัฒนาการที่ไม่ธรรมดานะครับเพราะว่าไทยเนี่ยถือว่าเป็นชาติ แรกๆในเอเชียเลยนะครับที่โอ้โห มุ่งมั่นอย่างสุดๆนะครับที่จะยกระดับในครั้งนี้แล้วก็เป็นชาติแรกของอาเซียนนะครับที่มุ่งมั่นเต็มๆข่าวนี้เนี่ยดังไกลไปถึงเวียดนามเลยนะครับแล้วก็ทำให้สื่อเวียดนามเนี่ยเขียนข่าวเลยว่าโหตอนนี้เนี่ยฟีฟ่าได้ทำให้วงการฟุตบอลไทยโดยเฉพาะลีกอาชีพของไทยเนี่ยแซงเวียดนามแบบไม่เห็นฝุ่นกันเลยทีเดียวเพราะต้องยอมรับณจุดนี้นะครับแม้ว่าเวียดนามจะมี VAR นะครับและก็พยายามลงทุนณตรงจุดนี้มากเท่าไหร่แต่ก็ต้องยอมรับว่าระบบที่นำมาใช้นะครับก็ยังเป็นรองและก็ด้อยกว่าประเทศไทยเยอะมากๆเลยทีเดียวเนาะซึ่งก็ไม่แปลกเลยนะครับที่ทางฝั่งของเวียดนามเนี่ยจะมีการออกมาพูดถึงแล้วก็มีการมาเปรียบเปรยเหมือนกันว่าทำไมนะครับในลีกอาชีพของเวียดนามเนี่ยถึงไม่ยอมพัฒนาตามนะครับลีกอาชีพของไทยทั้งที่ฟีฟ่าเองก็มาเป็นเบื้องหลังแล้วก็พยายามช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะครับเรื่องนี้ผมก็แปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมฝั่งเวียดนามถึงไม่ค่อยจริงจังเกี่ยวกับลีกอาชีพของพวกเขาสักเท่าไหร่เนาะแล้วล่าสุดผมก็เห็นข่าวนักเตะตัวหลักของเขานะครับมีอาการบาดเจ็บจากการเข้าปะทะอีกแล้วนะครับซึ่งโอ้โหเรียกว่าเล่นกันดิบเดือดเถื่อนเหลือเกินนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะปิดท้ายกับไทยลีกนะครับซึ่งต้องยอมรับนะครับว่าเบื้องหลังเกมเอฟเฟกของเกมที่ BG เนี่ยเฉือนชนะ ทางฝั่งของการท่าเรือซึ่งเป็นบิ๊กแมตช์สำคัญเนี่ยก็มีเรื่องราวหลากหลายให้พูดคุยนะไม่ว่าจะเป็นความสนุกของเกมนะครับมาตรฐานของการแข่งขันที่ดูแบบมันมีความ มีแฟนบอลเยอะนะครับมีมาตรฐานที่ดีมากแล้วก็เกมก็มีคุณภาพที่สูงมากยิ่งขึ้นแต่ก็อย่างที่บอกครับว่ามันก็มีหลายจุดที่น่าสนใจโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมที่จังหวะที่การท่าเรือเนี่ยเกือบจะได้ประตูตีเสมอนะครับแต่ก็ไม่ได้นะครับแต่ก็ยืนยันแล้วจากภาพช้าที่ออกมาว่าบอลเนี่ยมันไม่ได้ผ่านไปทั้งลูกนะครับเข้าประตูไปก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแหละซึ่งต้องบอกว่าไทยลีกเนี่ยปีนี้ อาจจะแข่งขันกันเข้มข้นนะครับแต่ไม่ใช่พื้นที่ของการแย่งแชมป์นะเพราะว่าพื้นที่แย่งแชมป์ตอนนี้เหลือ2ทีมก็คือบุรีรัมย์กับทรูแบงคอกนะแต่ว่าอันดับ3เนี่ยผมว่าน่าจะแย่งกันสนุกสุดมันแต่ที่ผมจะมาพูดนะครับก็คงหนีไม่พ้นนะครับเคสเบื้องหน้าเบื้องหลังของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรตอนแรกอะคิดว่าจะจบไปแล้วนะครับแต่ล่าสุดเนี่ยมันมีบทสัมภาษณ์ที่น่าสนใจออกมาโดยเฉพาะบทสัมภาษณ์ของราชบุรีนะครับคราวนี้เป็นความเคลื่อนไหวของทางคุณธนวัฒน์นิติกาญจนาเลยนะครับในฐานะประธานสโมสรราชบุรีซึ่งเป็นบอสของธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรนี่แหละนะครับแกออกมาบอกนี่น่าสนใจนะครับแกในฐานะอีกหมวกหนึ่งก็คือประธานไทยลีกด้วยนะแกบอกว่าเห็นภาพแล้วตกใจมากมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยธนวัฒน์เนี่ยคือคนที่ทำให้เกมเรามีคุณภาพเลยโดนตัดเกมเสมอไม่เกี่ยวกับ จะเป็นกำลังหลักของทีมชาตินะอันนี้ที่เขาออกมาพูดเขาบอกว่าแต่อาชีพเขาเนี่ยไม่ควรถูกเพื่อนร่วมอาชีพทำลายนะครับก็เป็นคำพูดที่รุนแรงนะผมพูดได้เลยว่าสิ่งที่โอ้โหมันเป็น action ที่ดีนะผมพูดนะ ในฐานะที่คุณธนวัฒน์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่ประธานสโมสรราชบุรีอย่างเดียวแกเนี่ยนะครับเป็นประธานไทยลีกด้วยนะครับการที่มี action อะไรบางอย่างเนี่ยมันย่อมส่งผลและก็ส่งภาพสะท้อนให้ลีกได้เหมือนกันนะครับก็ยืนยันคำเดิมนะว่าแฟนบอลไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นทีมชาติหรือว่าไทยลีกเองเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเป็นแนวเดียวกันเลยคือ ไม่นิยมความรุนแรงนะครับเล่นฟุตบอลก็เอาชนะนะครับด้วยความสามารถนะครับด้วยพละกำลังด้วยความตั้งใจนะครับเรื่องความรุนแรงเนี่ยวางไว้นอกสนามเถอะครับผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่บอลไทยตื่นตัวเป็นพิเศษก็คือการไม่ยอมรับต่อความรุนแรงที่มันเกินกว่าเหตุนะครับซึ่งเคสนี้นะครับก็ขอเป็นเคสสุดท้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเห็น action ของทุกฝ่ายก็ชัดเจนว่ารับไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนั่นเองนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเรื่องราวของพี่น้องบอลไทยประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้รวมไปถึงอาเซียนอัปเดตด้วยนะครับคุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจะหนักจะเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับคลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ